ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ MU-X แต่งวันนี้เรามาดูกันว่ามีแต่งอะไรบ้างสวยยังไงบ้างทำอะไรบ้างมาดูกันเลย นี่ครับ <coughs> มาเหมือนเดิมเลยกรอบป้ายทะเบียนเป็นกรอบป้ายงานไทเทงาน KM นะครับสวย ตัดกับรถสีแดงเลยนะครับไล่ขึ้นมาจากกรอบป้ายมาดูเหมือนเดิมครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นฝากระโปรงคาร์บอนลาย F1 เหมือนเดิมนะครับเป็นแบรนด์ของ KM เหมือนเดิมลูกค้า request มาขอเป็นแบรนด์ KM อย่างเดียวลาย F1 สวยๆนะฮะไม่แตกลายงาสวยมากตัวนี้นะครับ ยางมันยังเด็ดต่อไปอีกนี่ ฝากระโปรงมันจะเข้ากับแก้มข้างตัวนี้ของแท้เลยนะของแท้ซึ่งแท้ศูนย์และเอามาเคลือบเป็นคาร์บอนลาย F1 เหมือนกันเพื่อให้เข้ากันกับฝากระโปรงเป็นแก้มข้างเปลี่ยนให้ทั้งสองข้างเลยนะครับสวยๆเลยดูมาดูอีกทีนึงตัวนี้ จะเป็นงานโปรแม็กนะครับเป็นยางมาพร้อมกับยาง Nitto SD 420งานโปรแม็กหยอดแดงตัวนี้สวยถามว่าวิ่ง จาก120เปลี่ยนเป็น118เพื่อให้ความนุ่มนวลวิ่งนุ่มขึ้นเพราะตัวนี้มีการใส่ชุดโหลดด้วยเดี๋ยวมาดู ว่า เราใส่แบบไหนใส่ยังไงมาดูได้ข้างนี้เลยดีกว่า นี่ครับเห็นแดงๆตัวนี้เป็น โช้ค Profender ตัวนี้นะฮะ ด้านหน้าเป็น Green Series ปรับทั้งหมด 16 ระดับนะครับตัวนี้เป็นของ Profender เป็นชุด Green Series ปรับ 16 ระดับนะย้ำตัวนี้เป็นมาพร้อมกับงาน Pro Max ตัวนี้เลยนี่แก้มข้างที่บอกว่าเราให้2ข้างเลยตัวนี้ ต่อมาเป็นนี่เลยครับ ครอบลาย F1 เหมือนเดิมครอบไฟเลี้ยวกระจกมองข้างลาย F1 สวยๆเลยเพื่อให้ตัดกับด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายอีกว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ด้านท้าย เป็นครอบฝาท้ายนะครับลาย F1 เหมือนเดิมงาน KM เหมือนเดิมนะครับพร้อมกับกรอบป้ายมาทำให้ตัดกันนะครับ แล้วไม่จบ มากระชายล่างลาย F1 เหมือนเดิมครับ นะฮะตัวนี้เป็นไงสวยเพื่อให้ตัดกับครอบท้าย และที่เราบอกเป็นโช้ค Profender ดูด้านหลังนี่ครับนี่ฮะ ด้านหลังเป็นโช้ค Profender ตัวนี้เป็นโช้ค Profender Piggyback sub tank ตัวนี้ปรับ 8 มาพร้อมกับสปริงเลยนะครับตัวนี้จะโหลดให้จัดทรงให้นะฮะหน้า 1.5 หลัง 2 มาพร้อมจัดทรงเรียบร้อยสวยๆเลยนะครับตัวนี้ครับ แล้วมาดูอีกจุดหนึ่งที่เท่ๆเลยเสียงเพราะๆนี่ครับ เป็นท่อสูตรปลายได งานไทเทของ เม้งซัง ตัวนี้นะฮะเสียงเพราะๆนุ่มๆไม่ต้องทำอะไรมากแถมออกตัวได้ดีไม่ต้องติดคันเร่งไฟฟ้าเลยตัวนี้สวย งานตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยสุดลูกค้าอยากแต่งแบบไหนทักมาหาพวกเราได้กับบริษัท Isuzu Auto Center นะครับ ตัวนี้เป็นงานแต่งเบาๆเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอีกงานแต่งคลิปหน้าจะเป็นสีน้ำเงินว่าแต่งแบบไหนสวยๆแบบไหนเดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับอยากแต่งแบบไหนทักมาหาพวกเราได้กับ Isuzu Auto Center สวัสดีครับ